เนื้อก็จะประมาณนี้นะคะ เป็นฟูๆนะคะ เป็นเนื้อมัฟฟิน ชิมแล้วอร่อยมาก แล้วก็นุ่ม นุ่มมากด้วยนะคะ เนื้อฟูๆไม่แห้งมากนะคะ เนื้อประมาณคล้ายๆเค้กกล้วยหอมนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็มีถั่วกรุบๆนะคะ หวานธรรมชาติจากอินทผลัมนะคะ ทำไม่ยากค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ
แม่บ้านตุรกี สวัสดีค่ะ
ขั้นแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปั่นข้าวโอ๊ตนะคะ ให้เป็นแป้งนะคะ ข้าวโอ๊ตจะใช้แบบสุกเร็วสุกช้าได้หมดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราเอาไปปั่นอยู่ดีนะคะ ปั้นปั่นข้าวโอ๊ตรวมกับเบกกิ้งโซดานะคะ แล้วก็ผงฟูค่ะ ปั่นรวมกันไปเลยปั่นให้ละเอียดเป็นแป้งเลยนะคะ ปั้นปั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาก็จะเป็นผงแป้งแบบนี้เลยนะคะ เราก็เทใส่ชามเอาไว้ค่ะ อินทผลัมนะคะ เอาแต่เนื้อนะคะ แกะเมล็ดออกแล้วชั่งด้วยนะคะ ตามด้วยโยเกิร์ตค่ะนะคะ จากนั้นปิดฝาและนำไปปั่นให้ละเอียดค่ะ ปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แบบนี้ปั่นให้ละเอียดนะคะ เทใส่ชามนะคะ พักเอาไว้ ปั้นวอร์มเตาเอาไว้แล้วนะคะ แล้วก็เตรียมพิมพ์มัฟฟินหรือพิมพ์คัพเค้กเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไข่ไก่ค่ะสามฟอง ไข่ไก่ตุรกีเปลือกสีขาวนะคะ เกลือป่นค่ะ กลิ่นวานิลาเล็กน้อยค่ะตีให้เข้ากันค่ะ จากนั้นนะคะ ตีไข่นะคะ ให้ฟูค่ะ เปิ้ลตีไข่ไปประมาณสามนาทีนะคะ เดี๋ยวเราจะตีไข่ไปใส่น้ำมันไปนะคะ ทยอยใส่ทีละเล็กๆนะคะเปิ้ลใช้เวลาใส่น้ำมันประมาณหนึ่งนาทีครึ่งนะคะ โดยประมาณ จากนั้นนะคะ ใส่อินทผลัมค่ะ ที่เราทำนะคะ อินทผลัมที่เราเอ่อ ปั่นกับโยเกิร์ตจนเข้ากันนะคะ เดี๋ยวเนื้อเขาจะยุบลงไปเล็กน้อยนะคะ ไม่ต้องตกใจ ใครไม่มีเครื่องตีใช้ตะกร้อมือได้นะคะ แต่ เค้กจะไม่ฟูเท่ามีเครื่องตีนะคะ ส่วนความหวานของเค้กก็ขึ้นอยู่กับอินทผลัมนะคะ เพราะเปิ้ลไม่ได้ใส่น้ำตาลเลยนะคะ นะ ถ้าใครชอบหวานมากกว่านี้ก็ใส่น้ำตาลได้นะคะ ตีให้เข้ากันค่ะ โอเค จะเห็นว่าระหว่างที่เปิ้ลตีเปิ้ลจับอ่างหมุนด้วยนะคะ ปาดค่ะ อืม เนี่ยเขาจะยุบลงไปหน่อยปกตินะคะ ไม่เป็นไร ปาดให้ถึงก้นอ่างนะคะ ตีให้เข้ากันอีกรอบค่ะ จากนั้นนะคะใส่ ข้าวโอ๊ตนะคะ ที่เราปั่นเอาไว้ลงไปนะคะ เปิ้ลแบ่งใส่นะคะ ข้าวโอ๊ตใส่แล้วตีได้นะคะ เพราะเขาไม่มีกลูเตนนะคะ เค้กจะไม่เหนียวนะคะ คนเล็กน้อยนะจะได้ไม่ฟุ้ง โอเคเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วปาดอ่างค่ะ จะเห็นว่ายังมีโอ๊ตเป็น ผงๆอยู่นะคะ เดี๋ยวเรา ผสมโอเคเรียบร้อย นะคะ ถ้าใช้ตะกร้อมือเนื้อก็ไม่ต่างมากนะคะ เพราะว่าเราไข่ไม่ได้ฟูเยอะมากนะคะ จากนั้นนะคะใส่ถั่ววอลนัทค่ะ คนนี้เข้ากันค่ะ คนได้นะคะ เพราะว่าโอ๊ตไม่มีกลูเตนนะคะ เค้กไม่เหนียว แน่นอน นะคะ ใครอยากใส่อินทผลัมชิ้นก็ใส่ได้นะคะ โอเคเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาตักใส่พิมพ์กันเลยค่ะ โอ๊ตเขาไม่ฟูมากนะคะ เพราะฉะนั้นตักใส่เกือบเต็มนะคะ แบบนี้นะคะเพิ่งใส่เกือบเต็มเลยนะ ได้ทั้งหมดเก้าถ้วยนะคะ ก่อนอบนะคะก็โรยหน้าด้านบนด้วยโอ๊ตค่ะ เมื่อโรยหน้าด้วยข้าวโอ๊ตเสร็จแล้วนะคะนำเข้าอบได้เลยค่ะ อบสุกออกมาแล้วนะคะ อย่างที่เปิ้ลบอกนะคะ เขาจะไม่ค่อยฟู นะคะ เพราะเขาเป็นข้าวโอ๊ตนะ ก็ เดี๋ยวเรารอให้เขาเย็นนะคะ แล้วมาดูเนื้อด้านในกันนะคะนะคะ ได้สุขภาพนะคะ หวานธรรมชาติจากอินทผลัมไม่มีแป้งสาลีนะคะ ไม่มีกลูเตน คนแพ้กลูเตนก็ทานได้ค่ะนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe นะคะ กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะ วันนี้ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ